Byd Dolphin ป้ายแดงคันนี้มาดูสีใกล้ๆครับนี่คือสีขาวงาช้างสวยมากๆทุกท่านรถคันนี้ออกโชว์รูมมาหนึ่งวันตั้งใจที่จะมาเคลือบกราฟีนให้ได้ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณท่านที่ไว้วางใจเรานะครับและแน่นอนท่านคิดถูกต้องแล้วรถใหม่ป้ายแดงออกโชว์รูมมาใหม่ๆต้องรีบมาเคลือบกราฟีนเพื่อ protection สีให้สีโรงงานเงาๆงามๆแบบนี้อยู่คู่ติดรถไปอีกเจ็ดปีเลยครับรถที่ออกโรงงานมาเขาพ่นเฉพาะแลกเกอร์เคลือบรถของท่านไว้ ซึ่งแลกเกอร์คุณสมบัติเด่นเขาก็คือมีความเงามีความแข็งเพียงระดับหนึ่งผมทำรถมาเป็นแสนแสนคันกับครอบครัวอู่เอเชียเชียงรายเราท่านรู้นะครับเราเข้าใจว่าแลกเกอร์เนี่ยคุณสมบัติจริงๆเขาไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อโชว์ หรือไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อความเงางามซะอย่างเดียวเขามีหน้าที่ protect สีจริงแค่นั้นเอง และแลกเกอร์ธรรมชาติของเขาเลยนะครับใช้งานไป สองถึงสาม ปีจากโพลิเมอร์ใสๆเขาก็จะเปลี่ยนตัวเป็นสีเหลืองๆก็เหมือนพลาสติกทั่วไปครับที่ท่านเห็นมันจะทำให้สีรถของท่าน drop นี่คือสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับรถท่านไม่ว่าจะรุ่นใดก็ตามเราใช้เวลา เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงในการดูแลสีรถท่านให้สะอาดขจัดรอยเส้นที่เกิดขึ้นมาจากการเช็ดล้างถูเซลล์ที่โชว์รูมเขาก็หวังดีก็เอาผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดปัดฝุ่นอะไรให้ท่านระหว่างรอที่จะจ่ายรถให้ท่านถูกไหมครับ แล้วขั้นตอนนั้นแหละมันก็จะเกิดรอย insert ให้ท่านดูนะครับรถคันนี้ออกโชว์รูมมาวันเดียวแต่เป็นสภาพแบบนี้ท่านอาจจะไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ถ้าเอาไฟฉายหรือแท็บเล็ตของท่านส่องไปแล้วเนี่ย หลอดไฟที่ตกกระทบอยู่บนชิ้นงานท่านมันก็จะเกิดเห็นเป็นเส้นและนี่ครับคือศัตรูที่จะทำให้สีรถของท่านมันไม่ฉ่ำวาวแต่หลังจากนี้ถ้าเราได้เจอกราฟีน gloss ทับไปเรียบร้อยรถของท่านก็จะเป็นมิติที่แตกต่างไปอีกนานๆเจอน้ำวิ่งเหมือนใบบัวตากแดดทนแดดกราฟีนที่เขาเพิ่มออกไซด์เป็นพิเศษออกไซด์ก็คือตัวต่อต้านการออกซิเดชันของอากาศอากาศมลภาวะแสงแดดถ้าเจอซูเปอร์ออกไซด์ของกราฟีนเข้าไปนี่เอาอยู่ครับท่านโมเลกุลรังผึ้งถูกผสานเข้าไปที่เนื้อแลกเกอร์โรงงานอบร้อนด้วยอินฟราเรดออกไซด์ก็จะเคลือบแข็งอยู่บนรถท่านแบบนี้ไปอีกนานๆและท่านดูบรรยากาศสดๆครับ ทำงานหลายคนนะแต่ละวันทำยากนะทุกท่าน เป็นงานที่ยากไม่ใช่คาแคร์ทั่วไปนะครับนี่ไม่ใช่รับล้างรถพรีเมียมอะไรเราไม่ได้ทำแบบนั้นเราดูแลรถไปถึงขั้นสีขั้นโมเลกุลจริงๆระมัดระวังมากๆครับให้ชิ้นงานของท่านสมบูรณ์แบบที่สุดกับรถป้ายแดงก็ไม่มีสิทธิ์พลาดเนื้องานต้องตึงใสสะอาดแบบนี้ครับดูช้าๆนะครับแสงที่ตกกระทบลงไปบนฝากระโปรงมันจะเรียบตึงสะอาดทุกซอกทุกมุมเห็นไหมครับเราทำงานใครอยากได้รถเงาๆงามแบบนี้มาเจอผมที่ Asia car spa Booking สามพัน บาทเก็บสิทธิ์ไว้ได้ หก เดือน ถ้าออกรถป้ายแดงหรือวางแผนไว้จะออกรถป้ายแดงท่านต้องจองละ บางทีออกแล้วคิวไม่ว่างนะครับ ไม่ match กัน จองไว้ก่อนเลยนะครับ อย่าลังเล แล้วท่านจะรู้นะครับว่ารถท่าน ไปเจอแดดเจอฝนเมืองไทยสักหนึ่งเดือนแล้วท่านจะรู้ ว่ามันโหดร้ายแค่ไหนอากาศบ้านเรานะครับ มาเจอกันที่ Asia car spa นะครับ